สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม ธงชัย ชาแนลครับ มื้อนี้นะครับ ผมสิมาสรุปนะครับ สรุปขั้นตอนการทำลายหนังสือนะครับ ตามระเบียบงานสารบรรณนะครับ ปี 26 นะครับ แต่ผมจะเน้นในส่วนที่ออกข้อสอบนะครับ บ่ถึงประมาณจักนาที 2 นาทีครับ เพราะว่าในส่วนนี้ออกข้อสอบแน่นอนนะครับ สำหรับน้องๆ หรือคนใดที่สนใจที่จะสอบเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ พนักงานของรัฐ ออกครับ ออกข้อสอบนะครับ ในส่วนของการทำลายหนังสือนะครับ ที่จะออกข้อสอบที่สุดคือ 1 นะครับ การทำลายหนังสือนะครับ ทำลายช่วงใดนะครับ ก็คือออกอีหลีก็คือว่าอย่างน้อยต้องเฮ็ดปีละเทื่อนะครับ ปีละครั้ง ภายใน 60 วัน จำดีๆ ครับ ภายใน 60 วัน หลังวันสิ้นปีปฏิทินนะ จำแค่นี้ 1 ข้อนะครับ 1 คะแนนนะครับ ภายใน 60 มื้อนะครับ หลังวันสิ้นปีปฏิทิน ข้อต่อมานะครับ หัวหน้าส่วนราชการระดับใดที่สามารถพิจารณาแต่งตั้งคณะกรรมการทำลายหนังสือ คือหัวหน้าส่วนราชการระดับกรมนะครับ มีอธิบดีกับผู้ว่านะครับ สอง จำดีๆ ครับ หัวหน้าส่วนราชการระดับกรมนะครับ กรณีที่จะเป็นคณะกรรมการทำลายหนังสือ อย่างน้อยจักคนครับ สามคนนะครับ อย่างน้อยสามคน ต้องข้าราชการระดับ 3 หรือเทียบเท่าขึ้นไป อันนี้จำดีๆ ครับ ออกข้อสอบนะครับ ออกข้อสอบ บาดที่นี่เพื่อเขาถามมา พอคณะกรรมการส่งไปแล้วนะครับ ผู้พิจารณาเพิ่นคัดแล้ว แล้วส่งไปให้กรมศิลปากร ก็คือสำนักหอจดหมายเหตุนะครับ พิจารณาภายในกี่มื้อ 60 วันนะครับ 60 มื้อนะครับ แจ้งให้ทราบนี่ภายใน 60 มื้อนะครับ ต่อมาการทำลายนะครับ การทำลายให้เฮ็ดหยังแน่นะครับ โดยดีที่สุดคือการเผานะครับ เผา แต่ว่าคันกรณีขายเป็นเศษกระดาษ ก็ต้องมีคณะกรรมการควบคุมการขายเศษกระดาษนะครับ แล้วก็นำเงินรายได้นั้นเข้าแผ่นดิน นี่แหละครับ คือ 2-3 นาที แต่พี่ๆ น้องๆ สิได้ประมาณ 3 หรือ 4 คะแนนนะครับ เก็บให้เต็มครับ การเป็นข้าราชการไม่ยากนะครับ กดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ช่องธงชัย ชาแนลครับ เดี๋ยวสิมาสรุปข้อสอบให้ฟังเน้นๆ นะครับ บ่ออกให้เตะ จั่งใดกะ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ